ปรับปรุงทิวทัศน์กูบ้าไม้ด่างครับ เราก็มีหัวหน้าเผ่าเราเป็นผู้นำนะครับตอนนี้ <laughs> นี่หัวหน้าเผ่าเราขึ้นเองนะครับ
พี่มนูถามทำอะไรครับ
ผมจะทำโรงเรือนล้อมบ้านครับ
พี่บอยถนัดนักเรื่องฟันเนี่ย ชวะเลยนะเห็นไหม โอ้โห
นพดลบอกว่าสีถุงเท้าบาดตาจังครับ มันเป็นแฟชั่น
มันเป็นแฟชั่นคนละข้างครับพี่ จับอันไหนได้ก็ไปใส่อันนั้นเลย
ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
อ้าวก็คนบ้าเนาะ
ทาซานเวลาเขาจะโหดเขาต้องทำไงนะพี่บอย <laughs> ไม่มี
เอาพันกันก็เหมือนสายไฟเลย ไม่เหมือนเด็กที่ฟัน
เริ่มแล้วนะครับสำหรับ โรงเรือนใหม่ของ กูบ้าไม้ด่างนะครับ ตอนนี้กำลังลงเสาแล้วนะครับ มีขุดหลุมฝังตอหม้อนะครับ กำลังขมักเขม้นกันเลยนะครับ ตัวลงเสาแล้วรวดเร็วนะครับ เมื่อเช้ายังไม่ อันนี้โรงเรือนขนาดเท่าไหร่ครับ โรงเรือนขนาดกี่เท่าไหร่ครับคูณเท่าไหร่ครับ
12 เมตรคูณ24 เมตร
สูงเท่าไหร่
สูง6 เมตรข้างหลังสูง4 เมตรครับ
มุงอะไรครับเนี่ย
มุงสลับ
อ๋อแสดง โครงเป็นโครง
โครงเหล็กแป๊บครับ
อ๋อ แล้วกี่วันเสร็จครับเนี่ย คาดว่า
ก็ ตอนนี้ย่นเข้ามาแล้วนะ ประมาณ7 วันครับ
โอ้รวดเร็วนะ7 วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันนะครับว่า จะไปถึงไหนครับ จะสวยขนาดไหนนะครับนี่เรียกว่า สุดยอดช่างฝีมือนะครับ ครับอัปเดตลงกำลัง ปรับภูมิทัศน์ใหม่ครับสำหรับโรงเรือนของกูบ้าไม้ด่างนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ยอดโทรบอกเขา เออ โอเคขออภัยของวันนี้นะจ๊ะโอเคจ้า
อัปเดตโรงเรือนใหม่นะครับกำลังนะครับนี่ครับ มีห้องอบแล้วนะครับนี่
ทำบ้านใหม่นะที่ผมมาไม้ที่ถูกแยกนะครับ แยกต้นแยกกอออกมา ก็จะถูก วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวคอยดูครับไม้ที่ถูกแยกต้นแยกกอใหม่ก็จะถูก
โอ้ นี่อัปเดตโรงเรือนใหม่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ผมอัปเดตโรงเรือนใหม่ด้วยครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆ YouTube ทั้งหลายนะครับ YouTube Channel ผมเรียกว่าอะไรเรียกตัวเองว่าอะไรดี พี่บอยก็ได้ครับผมพี่บอยช้างน้อย กับสวนคนบ้านะครับพี่บอยคนบ้านะฮะ วันนี้ก็อัปเดตกันนิดหน่อยนะครับสำหรับโรงเรือนซึ่งนะฮะให้ดูครับดูฮะโครงสร้างอะไรต่างๆนานานะครับของสวนคนบ้านะฮะ นี่ฮะเยอะแยะมากมายณขณะนี้ผมก็ไลฟ์สดนะครับใน Facebook นะฮะในเพจกูบ้าไม้ด่างไปด้วยนะครับนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะอ้าวหลังจากที่เรารื้อไข่ต้นไม้แล้วต้นไม้จะมาอยู่ตรงไหนครับนี่ไงฮะนี่ผมไปเอาบานประตูไม้สักมาเลยนะนี่สะใจไหม นี่ผมไปเอาบานประตูไม้สักมาเลย นี่ นะครับเลี้ยงอุ้ย ไอ้เหี้ย
ล็อกเลย
อ้าวชิบหาย
ไม่ล้วงตรงนี้ได้
นะครับ
นั่นแหละ
ล้วงยังไงครับพี่ มันไม่มีลูกบิด
อ้าว
อ้าวซวยกูละ อ้าวเดี๋ยวช่างด่ากูอีก
<laughs>
กูต้องทำยังไงต่อครับ
ไม่ได้แต่ต้องแงะครับเดี๋ยวค่อยแงะไปอัปเดตก่อนครับ
อ้าว โอเคครับงั้นก็ส่องทะลุตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมอ้าวนี่ไงฮะไข่เคยก็จะไปอยู่ในตู้อบนี้นะครับ นี่ในนี้นะครับ มันจะมีอุณหภูมิกำหนดไว้ว่าจะต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นสัมผัสเท่าไหร่ นะครับไข่มันจะได้งอกเร็วโตเร็วต้นไม้ใหม่นะครับหน่อใหม่ก็จะถูกอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอีกผมทำไว้เผื่อในอนาคตนะฮะไม้หนึ่งต้นคนละครึ่งนะครับบางคนคนละครึ่งกับผมบางคนคนละครึ่งกันเองบางคนก็เอาต้นไม้มาก็ฝากผมเลี้ยงในอนาคตเวลาผมเลื้อไข่ได้ลูกมานะครับ นะฮะเท่าไหร่โอนเลยไหมคืออะไรครับ <laughs> คืออะไร <laughs> นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะคุณดูครับข้างในนะฮะไข่เคยต้นเล็กต้นน้อยนะครับที่ถูกแยกออกมาก็จะถูกย้ายเอามาลงในประตูนี้แล้วกูก็ไปทำอะไรกูก็ไม่รู้เนี่ย เอาไม่ได้เลยนะครับไม่เป็นไรเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรต่อไปนี่เห็นไหมแล้วเราก็ จะถูกแยกไม้ออกมาเป็น2โซนนะครับโซนแรกนะครับ เป็นไม้ที่ ต้องการนะฮะ เขาเรียกว่าต้องการแสงแดดไม่ต้องมากเท่าไหร่ในช่วงแรกนะครับระบบรากกำลังเดินเนี่ยทางเนี้ยฝั่งเนี้ยผมก็จะเลี้ยงไม้ในส่วนที่เจอแสงน้อยนะครับไม่ต้องเจอแสงมากครับโซนนี้นะครับเพราะว่าผมใช้สแลม70ฝั่งนี้นะครับไม้ที่เป็นไม้ใหญ่ไม้โชว์นะเห็นไหมจะมีช่องของแสงตรงนี้นะครับโดนแดดนะครับเกือบทั้งวันเลยเห็นไหมพวกบอนกระดาษใหญ่ๆพวกบอนหูช้างด่างเหลืองต้นที่เอาไว้โชว์ใหญ่ๆอะไรเนี้ยนะในอนาคตก็จะมาจัดเรียงไว้โซนด้านหน้าแล้วฝั่งโน้นนะฮะไม้ที่ได้ถูกเปลี่ยนกระถางของพวกคุณที่นะครับเอามาฝากผมเลี้ยงบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะถูกเอามาปั้มแดดนะฮะเป็นเวทีมวยนะฮะเป็นเวทีมวยนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีแดด แรงตลอดเวลาเห็นไหมโซนนี้ก็จะเป็นโซนของพวกคุณนะครับผมก็จะเอาพี่ๆน้องๆลูกๆเด็กเด็กแดงของพวกเรานะฮะที่อยู่ในโครงการหนึ่งต้นคนละครึ่ง นะครับที่ซื้อน้องเลี้ยง นะครับหรือบางคนแม่งก็ ยกต้นให้กู เอาเราก็จะมาปั้มแดดกันตรงนี้เนี่ยฮะนี่เป็นเวทีปั้มแดดนะครับ ไม้ถ้าเป็นช้างหูช้างด่างเหลืองอาจจะต้องเจอเวทีนี้นะครับทุกต้นนะครับในสวนต้องมาปั้มแดดกันตรงนี้นะครับเนี่ยลานปั้มแดดนะครับผมไม้ที่เป็นไม้เล็กๆอยู่ที่ต้องการแสงเยอะๆนะครับเนี่ยผมก็ทำเป็นชั้นเอาไว้วางไว้นะครับไม้ของใครอยู่โซนไหนนะครับออกลูกออกมาแล้วก็จะมีส่วนของที่จัดเอาวางไว้แยกส่วนกันต่างหากเลยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยไม้ก็จะแยกว่ามีกี่นอกี่นอเป็นประเภทของใครเป็นของใครอยู่โซนไหนโซนไหนจะไม่มารวมตัวกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะมาหลงมางงกันในอนาคตนะครับคุณดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยผมไม่ใช่คนทำเล่นๆนะผมคนทำจริงนะครับผมคนทำจริงนะเพราะฉะนั้นคุณลงทุนน่ะกับการซื้อไม้กับผมนะครับหนึ่งต้นคนละครึ่งบ้างคุณ ก็คือไปรวมตัวกัน2คนเนี่ยเห็นไหมจับคู่แล้วก็ผมดูแลก็เป็น3ส่วนเห็นไหมมันง่ายมากเลยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากคุณไม่ต้องลงทุนเหี้ยอะไรเลยนะครับผมลงทุนแค่ซื้อต้นไม้นิดเดียวแล้วก็ความรู้บางทีไม่ต้องมีเลย บางทีความรู้คุณยังไม่ต้องมีเลยนะครับนะฮะคุณรู้แค่ว่าคุณมีไม้แล้วก็ไม้มันอยู่ที่ไหนมันเหมือนกับไอ้บ่อปลาคาร์ฟที่ดังๆที่ประเทศญี่ปุ่น นะฮะประเทศญี่ปุ่นมันมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับที่ดังๆนะฮะที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาปลาคาร์ฟแม่งมาทำบ่อลงทุนเยอะแยะตะแปะมากมายมึงก็ฝากแม่งเขาเลี้ยงแล้วก็ซื้อแล้วก็เลี้ยงคาตรงนั้นเลยวันหนึ่งวันดีคืนดีมึงจะขายหรือมึงไปโพสต์ประกาศขายให้ใครใครจะซื้อมึงก็ให้เขาไปเอานะครับปลาในบ่อนั้นเลยแม่งเลยอย่างเงี้ยมันจบนี่ผมกำลังทำอย่างนี้อยู่นะครับหูช้างด่างเหลืองนะครับในสวนของผมนะครับไม้ในอนาคต ก็มันจะเป็นจุดศูนย์รวมที่ใหญ่ที่สุดใน ผมจะเอาในประเทศไทยก่อนนะครับจะต้องมีช้างด่างเหลืองมากที่สุดในประเทศไทยก่อนนะมากที่สุดในประเทศไทยในอนาคตอีกหน่อยเราก็ต้องขยายพื้นที่นะครับเราต้องมีมากที่สุดในโลกให้ได้เพราะอีกในอนาคตนะครับเราก็จะต้องส่งออกนะครับไปประเทศนะครับที่เขามีความต้องการ นะหูช้างด่างเหลืองนะครับทำไมอ่ะผมชอบช้างอ่ะมีปัญหาอะไรไหมผมจะเลี้ยงช้างเยอะๆนะผมจะเลี้ยงให้มันเยอะมากที่สุดในประเทศและเลี้ยงให้มากที่สุดในโลกนะครับนี่เป็นสิ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางสูงสุดที่เราจะทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่กูเต็มร้อยนะครับ ทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่กูเต็มร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราฝันให้ไกล ไปไม่ถึงก็ช่างแม่งมันแต่เราอะได้ไปไกลที่สุดเท่าที่เราได้ไปแล้วนะครับใน YouTube นะครับพี่ๆน้องๆเอานะลุยนะครับเลี้ยงเลยนะครับหูช้างด่างเหลืองเลี้ยงตามผมเลยนะครับ ลุยครับลุยครับ